ครับ หลังจากที่เราได้สว่านมานะครับ เราอยากรื้อดูข้างในมันครับ ว่าโครงสร้างมันเป็นยังไง สมกับราคาที่เราซื้อมาไหมครับ ตัวนี้ผมซื้อมา หกร้อยบาทนะครับ เราจะรื้อดูข้างในครับ ว่าโครงสร้างเป็นไงบ้าง ดูสภาพครับ สภาพก็ โอเคครับ ดูดี สำหรับราคาหกร้อยบาท เดี๋ยวเราจะรื้อลองดูนะครับ หรือก็ถอด น็อต สองตัวนี้ แล้วก็น็อตตรงนี้ แล้วก็น็อตตัวนี้นะครับ สี่ตัว เดี๋ยวเรารื้อลองดูเลยนะครับ ครับ หลังจากที่เรารื้อ เสร็จแล้วนะครับ เราจะไปดูโครงสร้างข้างในกัน ว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง สมกับราคาที่เราซื้อมาไหมครับ โครงสร้างก็ถือว่า โอเคนะครับผมว่า สำหรับราคาแค่นี้ ราคาไม่แพงมาก ก็ถือว่า โอเคแล้วครับ ผ่านอยู่ ดูพวกสวิตช์ ดูภายในครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ถ้าใครสนใจก็ ซื้อได้ครับ ราคาไม่ได้แพงมาก ใช้งานได้เบาๆครับ นี่เราก็จะประกอบคืนแล้วนะครับ